สวัสดีค่ะ หมอโยนะคะ เป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะภาควิชาสัตวแพทย์นะคะ สอนเรื่องการดูแลแล้วก็ เลี้ยงแมวนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องสั้นๆสำหรับเจ้าของที่สนใจอยากจะเปลี่ยนอาหารแมวนะคะ บางทีเนี่ยเราก็สนใจว่าเราอยากจะเปลี่ยนจากอาหารแมวจากอาหารเปียกเป็นอาหารเม็ด จากอาหารเม็ดเป็นอาหารเม็ด จากอาหารเปียกเป็นอาหารเปียกอีกยี่ห้อหนึ่งหรือบางทีแมวของเราเนี่ยมีอาการเจ็บป่วยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนไปกินอาหารรักษาโรค แล้วทำยังไงดีน้องแมวถึงจะยอมกินนะคะ ทีนี้เนี่ยต้องเล่าก่อนว่า ตามหลักนิสัยของแมวอะค่ะ บางทีเจ้าของอาจจะรู้สึกว่าแมวเบื่ออาหารหรือเปล่านะ กินแต่อาหารเดิมๆตลอดมา จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องบอกว่านิสัยของน้องแมวอะค่ะ น้องแมวเนี่ยจะชอบกินอาหารเดิมๆเนี่ยแหละค่ะ เขาจะรู้สึกว่าปลอดภัยกว่า เป็นลักษณะนิสัยของเขา ถ้าเจ้าของพยายามเปลี่ยนแปลงเขาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเครียดได้นะคะ การเปลี่ยนอาหารเนี่ยอาหารชนิดใหม่กับอาหารชนิดเดิมเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างทั้งเรื่องของรสชาติ สัมผัส แล้วก็กลิ่นนะคะ ซึ่ง การเปลี่ยนอาหารเนี่ยสามารถทำได้โดยใช้หลักทั่วๆไปที่เรียกว่าหลัก 10% หรือหลัก 25% นะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แต่ว่าถ้าวันนี้เจ้าของซื้ออาหารใหม่มา หมอจะบอกว่าลองใส่จานแล้ววางดูก่อน เพราะบางทีเนี่ยน้องแมวบางตัวยินยอมกินเลย ไม่ต้องใช้หลักการใดๆทั้งสิ้น ทีนี้ถ้าสมมุติว่าวางน้องแมวกิน อันนี้ก็คือจบเลยเราสามารถเปลี่ยนอาหารได้ทันที แต่ในกรณีที่วางแล้วน้องแมวเมินจะทำยังไงดี หมอขอเล่าของหลักการ 10% ก่อนนะคะ หลักการ 10% เนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเราจะเปลี่ยนอาหารใหม่เพิ่มขึ้น 10% แล้วก็ลดอาหารเดิมลง 10% นะคะ ยกตัวอย่างเช่นวันที่1นะคะ อาหารเก่าเนี่ยปริมาณ 90% จากเดิม แล้วก็เพิ่มอาหารใหม่ไป 10% พอวันที่2ลดอาหารเก่าลงเหลือ 80% เพิ่มอาหารใหม่เป็น 20% ทำงี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้องแมวสามารถกินอาหารใหม่ได้เป็นปริมาณ 100% ส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาวันที่เป็น 50-50% นะคะ ก็คือพอเป็นอาหารเก่า 50% อาหารใหม่ 50% วันถัดมาที่เป็นอาหารเก่า 40% อาหารใหม่ 60% เนี่ยน้องแมวจะเริ่มไม่ยอมกินละ หลักการก็คือถอยหลังกลับมากิน 50-50% เหมือนเดิม แล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะ ซึ่งบางทีเนี่ยเจ้าของอาจจะไม่ได้ดั่งใจเสร็จใน 10 วันนะคะ บางทีมันอาจจะใช้เวลา 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ หรืออาจจะใช้เวลาเป็นเดือน ต้องแล้วแต่แมวนะคะ ไม่ได้แล้วแต่เจ้าของ เพราะฉะนั้นเจ้าของต้องมีความใจเย็นแล้วก็มีความอดทนกับน้องแมวนิดนึงนะคะ ทีนี้เขาก็จะมีการประยุกต์ค่ะ เป็นหลัก 25% หลัก 25% เนี่ยก็จะคล้ายๆหลัก 10% หลัก 25% เนี่ยจะใช้ก็คือใช้อาหารเก่า 75% อาหารใหม่ 25% อันนี้เขาใช้จะยืดระยะเวลานิดนึงก็คืออาหารเก่า 75% อาหารใหม่ 25% เนี่ยจะใช้เวลา 3 วัน วันที่ 1 2 3 วันที่ 4 5 6 จะให้น้องแมวกินอาหารเก่า 50% อาหารใหม่ 50% วันที่ 7 8 9 กินอาหารใหม่ 75% อาหารเก่า 25% จนกระทั่งน้องแมวกินอาหารใหม่ 100% เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือถ้าน้องแมวไม่กินสมมติอาหารเก่า 25% อาหารใหม่ 75% ก็ให้ย้อนถอยหลังกลับมาทำที่ 50-50 ทำไปอีก 3 วัน จนกระทั่งน้องแมวกินได้ดีแล้วเนี่ยค่อยเพิ่มระดับอาหารใหม่ไปเป็นต้นนะคะ ทีนี้มันจะมีทริคเล็กๆนะคะสำหรับว่าทำยังไงให้มันง่ายขึ้นนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเปลี่ยนอาหารนะคะเขาก็จะมีแนะนำว่า ควรจะปรับน้องแมวให้กินอาหาร 3 มื้อต่อวันก่อน เช่นให้ ก็คือปริมาณอาหารเท่าเดิมสมมุติว่าเขาเคยกินอยู่2ถ้วยต่อวัน เราจะเอา2ถ้วยเนี้ยปกติเขากินมื้อเช้ากับเย็นมื้อเช้าถ้วยหนึ่งมื้อเย็นถ้วยหนึ่งเราจะเอา2ถ้วยเนี้ยค่ะปรับเป็นเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ให้เวลาเดิมติดกันสักอาทิตย์หนึ่งเพื่อให้น้องแมวรู้สึกหิวได้ง่ายขึ้น เมื่อเรามาใช้หลัก 10% หรือหลัก 25% นะคะน้องแมวก็จะรู้สึกหิวแล้วก็จะทำให้เขาร่วมมือกับเราในการปรับอาหารเปลี่ยนไปกินอาหารสูตรใหม่ได้ง่ายขึ้นค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ